การแข่งขัน volleyball หญิงเชนลีก 2024-2024 รอบแรกมีทีมเข้าร่วมทั้งหมด 16 ทีมแข่ง 3 สัปดาห์สัปดาห์ละ 2 สนามนำทีมที่มีผลงานดีที่สุด 7 อันดับแรกบวกเจ้าภาพรวมเป็น 8 ทีมผ่านเข้าไปเล่นรอบไฟนอลในสัปดาห์ที่ 4 ที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพระหว่างวันที่ 20-23 มิถุนายนนี้ โดยสัปดาห์ที่ 3 มีแข่งที่ญี่ปุ่นและฮ่องกงระหว่างวันที่ 11-16 มิถุนายน 2024 ซึ่ง volleyball หญิงไทยลงเล่นไปแล้ว 2 แมตช์ชนะ 1 แพ้ 1 และได้พัก 1 วันไม่มีแข่งในวันนี้ โปรแกรมถ่ายทอดสด volleyball หญิงเนชั่นลีก 14 มิถุนายน 67 เพียวบีม เปิดใจหลัง volleyball หญิงไทยเฉือนบัลแกเรียหวุดหวิดเนชั่นลีกสนาม 3 อัชราพรมาแล้ว เปิดผู้ทำคะแนนสูงสุดเกม volleyball หญิงไทยชนะ บัลแกเรีย สรุปผล volleyball หญิงเนชั่นลีก 2024-2024 สัปดาห์ที่ 3 ประจำวันศุกร์ที่ 14 มิถุนายน 2567 ที่ญี่ปุ่น เซอร์เบียแพ้ฝรั่งเศส 1-3 เซต 22-25 25-22 23-25 แคนาดาแพ้เนเธอร์แลนด์ 0-3 เซต 24-26 16-25 23-25 อิตาลีชนะเกาหลีใต้ 3-0 เซต 25-16 25-11 25-13 ที่ฮ่องกง บัลแกเรียแพ้บราซิล 0-3 เซต 11-25 11-25 23-25 โดมินิกันแพ้โปแลนด์ 0-3 เซต 31-33 20-25 16-25 จีนชนะเยอรมนี 3-0 เซต 25-19 25-17 25-18